สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมในนามตัวแทนของ ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี ก็มาตรวจเยี่ยมน้องๆที่ อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็มาพบกับน้องๆ น้องๆก็เลยมีข้อสงสัยที่อยากจะถาม ผมเกี่ยวกับคดีออนไลน์นะครับ สถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ มีข้อข้องใจอะไรไหมน้อง
มีข้อข้องใจอยากจะสอบถามท่านรองครับว่า เดี๋ยวนี้กลโกงชาวบ้านมีเยอะขึ้นไหมครับ
ครับอยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า อย่างที่น้องคำถามของน้องก็คือ คดีออนไลน์นี่พี่น้องประชาชนถูก หลอกลวงเอาเงินเอาทรัพย์นี่เยอะไหมก็นำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ยังมีทุกวันนะครับ ยังมีทุกวันที่พี่น้องประชาชนเราเนี่ยถูก หลอกลวง เอาเงินเอาทรัพย์ทางออนไลน์มาตลอดเวลานะครับ เป็นจำนวนมากด้วย ยังไม่ลดไม่แผ่วนะครับ ต้องช่วยกัน สร้างความรับรู้สร้างการรับรู้ หาทางป้องกันตัวเองให้ได้นะครับ เพราะว่าเกิดไปแล้วเนี่ยการติดตามจับกุม การติดตามเอาเงินคืนนี่ค่อนข้างลำบากนะครับ ส่วนทางราชการเองทุกภาคส่วน ทั้งฝ่ายป้องกันปราบปรามตำรวจนี่ก็ทำงานอย่างหนักนะครับ ฝ่ายกระทรวงดิจิทัลนะครับ เทคโนโลยีก็พยายามหาทางป้องกันอยู่นะครับ ยังมีเยอะครับมีเยอะมีแทบทุกวัน
ครับ
นะครับมีความเสียหายเยอะมากครับ
ครับท่านรองครับ
มีอะไรอีกไหมครับ
แล้ว เป็น ช่วงวัยไหนครับท่านรองที่โดนโกงเยอะครับ
ก็นำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ผู้เสียหายที่ถูกหลอกนะครับ มีทุกเพศ ไม่ว่าหญิงและชายนะครับ ทุกวัย ตั้งแต่วัยรุ่นนะครับที่พบต่ำสุดนี่14 ปีนะครับก็มีนะครับ ผู้ใหญ่ เกือบทุกอายุเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ป้องกันตัวเอง จะต้องมีโอกาสถูกหลอกทุกเพศ ทุกวัย แล้วก็ทุกอาชีพด้วยครับ ทุกอาชีพด้วยนะครับ ไม่อยากจะบอกว่าอาชีพไหนนะครับขอนำเรียนตรงๆว่าทุกอาชีพโดนหมดนะครับต้องหาทางป้องกันตัวเองครับ เอาเพิ่มเติมนี้ก็ได้ครับ กลโกงของคนร้ายนี่ยังใช้ เดิมๆนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบ พลิกแพลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ หลอกให้กลัว นะครับมากลัวอะไรบ้างนะครับเช่น อ้างว่าเป็นเจ้าที่ ฝ่ายปราบปรามนะครับเช่นตำรวจ อ้างว่าเป็นตำรวจนะครับอ้างว่าเป็น เจ้าที่ปปง ปปชนะครับ บอกว่า ผู้เสียหายเนี่ย เป็นผู้มีบัญชี ที่เกี่ยวพันกับความผิด ที่เป็นการฟอกเงินนะครับเช่นยาเสพติด การพนันประมาณนี้นะครับ ก็หลงเชื่อ ทำตามเขานะครับหลอกให้โอนเงินไปตรวจสอบบ้างนะครับ หลอก ให้แจ้งบัญชีธนาคารแจ้งข้อมูลส่วนตัว เพื่อให้เขา ให้คนร้ายเนี่ย ตรวจสอบก็ทำตามเขา สุดท้ายก็เงินในบัญชีก็หายเกลี้ยงนะครับ ยอดเงินหายเกลี้ยงเลยนะครับ นี่คือหลอกให้กลัว ยังมีหลอกให้โลภอีกนะครับ ให้โลภก็คือ การลงทุนน้อยๆหลอกให้ลงทุนนะครับ หลอกให้ซื้อสินค้า ของแพงๆราคาถูกๆอย่างนี้เรียกว่าหลอกให้โลภ ก็ทำตามเขาโอนเงินไปก่อนก็มีเพื่อซื้อสินค้า ราคาดีๆสินค้าดีๆราคาถูกๆสุดท้ายไม่มีสินค้าจริงนะครับพอโอนเงินไปแล้วถูกบล็อกทางสื่อโซเชียลทุกอย่างทุกชนิดนะครับ ถูกหลอกให้ลงทุนถูกหลอกให้หลงก็มีนะครับ ผมขอยกตัวอย่าง เคสให้ดูนะครับเรื่องหลง ก็มีผู้เสียหายรายหนึ่งนะครับเป็นผู้ชาย แรกๆก็มีโทรศัพท์เข้ามา ท่านก็คุยเพลินดีครับ คุยนานผู้หญิงเป็นผู้หญิงนะครับ เสียงหวานเพราะเลย หลังจากนั้นก็ ผู้หญิงคนนั้นท่านนั้นนะครับก็คือมิจฉาชีพแหละครับ ก็ส่ง ID Line มาให้ ก็มีการพูดคุยทางไลน์ครับคราวนี้ เริ่มหลงนะครับจากหลงแค่เสียง คราวนี้มาหลงรูปนะครับพัฒนาตาสวย คุยกันอยู่ สักพักหนึ่งหลายวันนะครับ จนเกิดความตายใจ ผู้เสียหายชายท่านนี้ ก็ถูกหลอกให้ลงทุนนะครับ ลงทุน ครั้งแรกหลักพันนะครับ โอนไปพันก่อน ไม่นานได้เงินคืนทั้งกำไรนะครับ เริ่มมาเป็นหลักหมื่น ก็ได้เงินคืนพร้อมกำไร สุดท้าย พอถึงหลักแสน เริ่มมีปัญหา ก็จะบอกว่าระบบการคืนเงินคืนเนี่ย มีปัญหา ทำให้ต้อง เพิ่มเงินเข้าไปอีก เป็นจำนวนเงิน หลัก 50,000 เข้าไปแล้วนะครับเสียก่อนนั้น เป็นแสนแล้วนะครับ มิจฉาชีพบอกโอนมาอีก 50,000 ครั้งสุดท้าย เพื่อที่จะเข้าไปแก้ในระบบหลังจากนั้นก็จะโอนเงินมาทั้งหมด ทั้งทุนทั้งกำไร เป็น 200,000 นะครับ ปรากฏว่าโอนไปสุดท้าย 50,000 นี่ ระบบ ทางโซเชียลก็ถูกบล็อกหมด ท่านถึงมั่นใจว่าถูกหลอกนะครับนี่คือ หลอกให้หลง นะครับแล้วก็ลงทุน หลอกให้ลงทุนต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
เจอพี่น้องประชาชนก็ ให้ไป พูดคุย
ครับ
นำ ความรู้สาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วย
ครับ
จะได้เป็นกรอบป้องกันตัวไม่ให้เกิด การถูกหลอก นะครับ ก็สาระดีนะครับวันนี้ครับ
ครับ
ครับก็ครับโอเคครับ
ต้อง ขอบคุณสาระจาก ท่านรองด้วยครับ
ครับ
จะได้นำความรู้ไปแนะนำแก่ชาวบ้านต่อไปครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เกิดความรับรู้ร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ